สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ก็ได้เวลามัดข้าวแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง มัดข้าวยามค่ำ วันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ป้าอรก็เริ่มมัดแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มมัดแล้วเริ่มมัดแล้ว ก็หลังจากนะคะ เกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ ป้าอรก็ไม่ได้ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะ เมื่อวานนี้เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สองล็อกนะคะ ที่ว่าล่าสุดเนาะก็เกี่ยวเสร็จเรียบเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว สองล็อกนี่นะคะ สุดท้ายนี่นะคะ ก็เกี่ยวเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง มัดข้าวยามแลง นี่ค่ะ มัดเรียบร้อยแล้ว ก็เอาค้างใส่คันแทนาไว้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ฟอนเข่าเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิทยอยเก็บไปเด้อค่ะเด้อ มัดกันยังพันได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ฟอนก็ย้ายย้ายตอกไว้แล้ว เดี๋ยวป้าอรสิมัดให้เบิดเด้อค่ะเด้อที่ป้าอรย้ายตอกไปนี่ ป้าอรก็ย่างหาขากล้องอยู่จักมันไปลงไว้หมองใด อยู่ในนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เอฟ ซี ก็เลยบ่เห็นเลยว่าป้าอรมัดเข่าเนาะค่ะเนาะ มัดเข่าย่ำมื้อแลงเด้อค่ะเด้อก็สิยังประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบมัดเนี่ยพ่อแม่พี่น้องป้าอรสิมัดให้เบิดแล้วป้าอรก็สิกลับพ่อแม่พี่น้องตะเว้นกระแดงแล้ว โน่นค่ะซาเล้งป้าอรเดี๋ยวสิมามัดให้มันแล้วนี่ ที่ย้ายตอกไว้นี่ ทำซ้ำใดก็สิมัดให้มันแล้วเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าป้าอรลงมามัดนี่ประมาณ สี่โมงกว่าๆพ่อแม่พี่น้อง ย่างหาขากล้องก็บ่เห็นแหม แต่มันลงเอาไว้มองใด อายุหลายแล้วกับประมาณนี้ค่ะทุกคน ลงลงลืมๆเนาะค่ะเนาะ เบื้องน้องลีโอก็ได้นอนถ่ายอยู่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นข้าวนะคะ ที่ป้าออนนะคะ เกาะใส่นะคะ เกาะรวงใส่กระสอบ ป้าออนก็จะเอาไปนะคะ เอาไปด้วย เอาไปตากใส่ตะข่ายเขียว ตะข่ายสีฟ้านะคะ อยู่ที่ลานตากข้าวนะคะ ที่ป้าออนเคยเอาไปตากนะคะ คุณ เอฟ ซี นี่ค่ะ แห้งค่ากระสอบแล้ว เพราะว่าเข่ามันแห้งคักแล้วเด้อค่ะเด้อ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าออนขออนุญาตไปมัดเข่าก่อน ขากล้องบ่เห็นไหม ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อ ที่ เอฟ ซี บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเจอขากล้องซะก่อน มื้ออื่นก็สิเห็นอยู่ดอก ยังมัดบ้านนั่นแล้วค่ะทุกคน โอ้ยเนาะ คือจังเอาข้างไว้แล้ว โอ้ยเนาะ ย่านแม่น้องหมานี่ละมาเฮ็ดเข่าปะอ่อนลงนี่ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ไปมัดก่อน นี่ก็ตอกมัดเข่า เอาพึ่งตากน้ำหมอกไว้ มื้ออื่นก็มามัดอีก แต่เช้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิหาคากล่องกันเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี จะได้เห็นเนาะ ว่าป้าออนมัดเข่า ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง